ชีวจิต นิตยสารเพื่อคนรักสุขภาพ จัดงานชีวจิต Awards สองพันยี่สิบห้า เพื่อเชิดชูเกียรติบุคคล องค์กร และผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีคุณภาพ โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิร่วมงาน ภายใต้แนวคิด Sustainable Well-being สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านสุขภาพที่ดี ชีวจิตยังได้รังสรรค์เมนูพิเศษ เพื่อสื่อถึงการกินดีอยู่ดีอย่างยั่งยืน สำหรับการจัดงานมอบรางวัลชีวจิต Awards สองพันยี่สิบห้า ทางนิตยสารชีวจิตได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้บริโภค และส่งต่อไลฟ์สไตล์สุขภาพ ห้า ด้าน และยังมีการมอบรางวัล ห้าสิบ รางวัล แบ่งเป็นชีวจิต Choice Guru Pick และ Leader Vote นอกจากนี้ชีวจิตยังจัดบูธกินดีอยู่ดี by ชีวจิตในงานบ้านและสวนแฟร์ Living Festival เพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันเรื่องสุขภาพ
สำหรับชีวจิตอวอร์ดนะคะ ปีนี้เราจัดเป็นปีที่ เจ็ด แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าจากการทำงานนะคะ ตลอด เจ็ด ปีเนี่ย เราพบว่า มีผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยที่มีการผลิตนะคะ และมีนวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ ในทุกๆปีนะคะ แล้วก็ที่มากกว่านั้นนะคะ คือ ผู้ผลิตนะคะ กระจายตัวนะคะ อยู่ทั่วประเทศเลย ทั้งเหนือใต้และอีสานนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของ Product สุขภาพที่เราเห็นพัฒนาการนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพอมี Product สุขภาพที่หลากหลายมากขึ้น ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพมากขึ้น เป็นผลดีกับผู้บริโภคนะคะ ที่จะสามารถเลือกกินเลือกใช้นะคะ Product ที่ตอบโจทย์สุขภาพของตัวเองได้ค่ะต้องบอกว่าสำหรับปีนี้นะคะ ธีมของชีวจิตอวอร์ดนะคะ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เราเห็นทิศทางของการดูแลสุขภาพนะคะ ในปีนี้และปีหน้าเนี่ย หลายคนเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม องค์รวมหมายถึงไม่ใช่การดูแลแค่สุขภาพกายและใจ แต่หมายรวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะอันนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นธีมในปีนี้นะคะ เราจึงจัดในธีมของ Sustainable นะคะ Well-being ที่พูดถึงเรื่องของการกินดีอยู่ดีอย่างยั่งยืน ซึ่งก็ตรงกับเรื่องของแผนพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ในข้อที่สามที่พูดถึงเรื่อง Good Health and Well-being ค่ะ เกณฑ์การตัดสินในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าเข้มข้นเหมือนเดิม คือผลิตภัณฑ์ที่ส่งเข้าประกวดแน่นอนค่ะทุกประเภทนะคะ ทุกรางวัลต้องผ่านการรับรองมาตรฐานนะคะ จากอย.
หรือหน่วยงานที่ให้การรับรองนะคะในในแต่ละเอ่อ เอส เค ยู นั้นๆนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกประเภทนะคะ หรือแม้แต่บริษัทนะคะที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยต้องไม่ถูกดำเนินคดีนะคะ
ค่ะ
ต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็มีความเอ่อปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
บริสุทธิ์อา
ต้องบอกว่า
อืม
เอ่ออย่างที่เกริ่นตั้งแต่แรกนะคะว่าพอเราจัดเอ่อรางวัลชีวจิตอวอร์ดเนี่ยเราจะเห็นเอ่อผู้ผลิตนะคะ ตั้งแต่บางแบรนด์เนี่ย ลงสมัครประกวดเนี่ยตั้งแต่ปีแรกนะคะ
อา
เราเห็นพัฒนาการเรื่องของการพัฒนาวัตถุดิบคุณภาพของสินค้าเนี่ยมากขึ้นในทุกๆปีนะคะ
อืม
เท่ากับว่าเอ่อจะทำให้ผู้บริโภคอย่างที่บอกได้มีโอกาสเข้าถึงผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ตอบโจทย์ สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้ที่มากกว่านั้นค่ะ เราเห็นกระบวนการหรือนวัตกรรมของการผลิตที่เอ่อเขาเรียกว่าเกาะติดเรื่องของเทรนด์สุขภาพนะคะ อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นอาหาร plant-based เราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ plant-based เนี่ยค่อนข้างเยอะ หรือแม้แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของโปรไบโอติกพรีไบโอติกหรือโพสไบโอติกนะคะ ก็ยังเป็นนวัตกรรมหรือว่า product ที่เอ่อผู้บริโภคเนี่ยให้ความใส่ใจเนาะแล้วก็ตัวผู้ผลิตเองอะค่ะ ก็ทำการผลิตนวัตกรรมเอ่อผลิตมากขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคจริงๆค่ะ แล้วก็อยากเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะว่านอกจากตัวผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยชีวจิตอวอร์ดนะคะ เรายังมอบรางวัลให้กับองค์กรแล้วก็หน่วยงานและบุคคลที่ทำงานขับเคลื่อนเรื่องของสุขภาพ ซึ่งแน่นอนค่ะว่า ในเมืองไทยเนี่ยเป็นความโชคดีนะคะ ที่เรายังมีคนเล็กๆ องค์กรเล็กๆ หรือหน่วยงานเล็กๆ ที่เขาทุ่มเทชีวิต ทุ่มเทสรรพกำลังเพื่อขับเคลื่อนเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างสม่ำเสมอ บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในแสง หรือเขาต้องการโปรโมตตัวเอง
อืม
ชีวจิตทำหน้าที่นี้ค่ะ เป็นเวทีที่จะนำความดีงามของคนตัวเล็กๆ องค์กรเล็กๆ หรือบริษัทเล็กๆเนี่ยมาบอกต่อยังสังคมไทยเพื่อให้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีคนที่ปิดทองหลังพระด้านสุขภาพอยู่นะคะ
เออ
สำหรับชีวจิตค่ะ แน่นอนเรายังมีแพลตฟอร์มที่เข้มข้นนะคะ ทั้งสามแพลตฟอร์มเหมือนเดิม คือนิตยสารชีวจิตนะคะ นิตยสารชีวจิตปัจจุบันนะคะ ออกเป็นรายสองเดือนนะคะ ในเดือนคู่นะคะ ก็คือเดือนกุมภานะคะ เป็นเป็นเดือนเป็นปักแรกนะคะ แล้วก็ run ไปเดือนคู่นะคะ ปีหน้าเช่นเดียวกันนะคะ เราก็ยังผลิตนิตยสารที่เนื้อหาเข้มข้นแต่ขณะเดียวกันนะคะ
อืม
ก็สามารถ apply เรื่องของการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆไปใช้ได้จริง ซึ่งเป็นจุดแข็งของแบรนด์ที่
อืม
เอ่อเรายังมีผู้ติดตามยังมีสมาชิกที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ออนไลน์ของชีวจิตนะคะ เราก็มีสื่อโซเชียลนะคะ ในทุกๆแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่อ YouTube Instagram หรืออื่นๆนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เป็นข้อมูลสุขภาพที่ถูกต้องและสามารถแชร์ต่อได้นะคะ อีกที่อีกเอ่อแพลตฟอร์มสุดท้ายคือเรื่องของ Activity นะคะ Activity ของชีวจิตนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำ Activity ที่บอกว่าเป็น Activity ที่ทำงานต่อเนื่องมายาวนานนะคะ ต้องมากกว่า สิบห้า ซีซั่นคือ Road Show นะคะ Happy Life by ชีวจิต ที่เรานำชุดความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆนะคะ ไปทำงานร่วมกับโรงพยาบาลชั้นนำนะคะ ทั่วกรุงเทพ เราจัดมามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งแล้วนะคะ ก็ปีหน้านะคะ เราก็ยังจัดต่อเนื่องนะคะ และเพิ่มจำนวนครั้งมากขึ้นปีหน้าเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย สิบห้า ครั้งนะคะ สิบห้า โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นค่ะ คือปีหน้าเนี่ยด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเองเนาะแต่เรายังมีเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเราคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นปีหน้าค่ะ ชีวจิตเราจะทำเป็นคลับสุขภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเชิญชวนผู้ที่รักสุขภาพเนี่ยมาร่วมกิจกรรมสุขภาพกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การกินหรือการดูแลจิตใจ เพื่อจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงการดูแลสุขภาพที่ ลงมือทำได้จริง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันค่ะ ก็ฝากฝากติดตามนะคะ แบรนด์ชีวจิตอย่างที่บอกเรามี สาม ช่องทางนะคะ ในส่วนของนิตยสารนะคะ แล้วก็สื่อออนไลน์นะคะเฟซบุ๊กนิตยสารชีวจิตนะคะ แล้วก็เรามีกิจกรรม Activity นะคะ อย่างเช่น Happy Life by ชีวจิตนะคะ รวมทั้งกิจกรรมที่เป็นโซนในงานแฟร์บ้านและสวนทั้ง สาม ครั้งนะคะ ชื่อว่าโซนอยู่ดี by ชีวจิตนะคะ แน่นอนค่ะว่าปีหน้ามาพบ community นะคะ สุขภาพได้นะคะ ภายใต้แบรนด์ชีวจิตค่ะ